อ้าว อ่านหนังสือต่อ อ่านหนังสือต่อค่ะ สองศูนย์หนึ่งสอง ปฏิบัติการพลิกชะตาโลก คราวนี้มาถึงบทที่สาม เมื่อบทที่แล้วก็พูดถึงไคลออนแล้ว คราวนี้มาถึงบทที่สาม บทที่สาม สัญญาณเตือนโลกป่วย ถ้าโลกพูดได้ มันคงร้องอุทธรณ์ว่าหยุดทำลายโลกสักที หรือไม่ก็คงมีเสียงอ้อนวอนว่าช่วยด้วยโลกร้อน หรือมีเสียงโอดครวญจากโลกว่าฉันกำลังป่วยอยู่นะ เห็นใจกันบ้าง ถ้าพูดอย่างใส่อารมณ์แบบอาฆาตมาตร้ายหน่อยก็คงเป็นทำนองว่า ยังไม่หยุดซ้ำเติมกันหรอ คอยดูเถอะพวกมนุษย์ แล้วจะเสียใจ แต่ความเป็นจริงก็คือว่าโลกพูดไม่ได้ หากถามว่ามีใครเอ่ยปากถามโลกไปโลกถามโลกบ้างไหมว่าเป็นอย่างไรบ้าง มีใครบ้างที่คอยตะแคงหูฟังสิ่งที่สะท้อนออกมา เมื่อไม่มีโลกก็ต้องแสดงออกในรูปแบบอื่นๆ การแสดงออกของโลกในระดับปราณีต่อต่อมนุษย์ก็คือสัญญาณเตือนที่ในบางครั้งบางคราวมนุษย์ก็ถูกกระตุ้นแบบเบาๆ หากบางคราวก็สั่งสอนมนุษย์ บางคราวก็สั่งสอนมนุษย์ รุนแรงขึ้นมาบ้าง ขึ้นอยู่กับว่าตรงจุดใน ในโลกที่ ธรรมชาติเสียสมดุลไปกับน้ำมือมนุษย์มากหรือน้อยแค่ไหน ข้อมูลจากทั่วโลกมีรายงานออกมาว่าในทำนองเดียวกัน ข้อมูลจากทั่วโลกมีรายงานออกมาในทำนองเดียวกันว่าโลกกำลังอยู่ในขั้นวิกฤตอันมีสาเหตุจากภัยธรรมชาติและเกิดจากน้ำมือมนุษย์ โลกเกิดภาวะเสียเสียสมดุลและเปลี่ยนแปลงไปมากอย่างน่าตกใจจนทำให้เกิดภาวะวิกฤตโลก โลกร้อนน้ำแข็งละลายแผ่นดินไหวภูเขาไฟระเบิดภาวะเรือนกระจก ลมฟ้าอากาศวิปริตพายุไต้ฝุ่นทอร์นาโดหรือเฮอริเคนน้ำท่วมดินถล่มสึนามิและก็ภัยพิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นและกำลังจะตามมาอีกมากมาย อันเกิดจากสาเหตุหลายประการแต่ต้นเหตุที่สำคัญก็น้ำมือมนุษย์นั่นแหละ ทั้งที่มนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของโลกผู้เป็นผู้อาศัยในโลกและพึ่งพิงโลกแต่กลับไปทำลายโลกการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลกระทบต่อสมดุลของโลกเกิดขึ้น ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา เริ่มต้นจากการขยายพื้นที่ทำกินของมนุษย์ตั้งแต่การตัดไม้ทำลายป่าเผา เผาป่าขุดถ่านหิน แล้วก็ระดมขุดเจาะน้ำมันที่อยู่ในยุคอุตสาหกรรมใหม่เจาะแก๊สเจาะอะไรเพื่อตอบสนองต่อความต้องการการใช้รถเครื่องยนต์ใช้น้ำมันแทนที่สัตว์ สัตว์เลี้ยง ใช้แรงงานโดยไม่คำนึงว่าทรัพยากรป่าไม้น้ำมันแก๊สถ่านหินล้วนแล้วแต่จำกัดขณะที่ผู้บริโภคก็เพิ่มขึ้นเรากำลังเข้าสู่ยุคหายนะนะผมไม่อยากใช้คำนี้แต่ว่าจำเป็นต้องพูดถ้าไม่พูดจริงก็เหมือนโกหก ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดจาก ชัดเจนจากปัญหาคราบน้ำมันรั่วบริเวณเม็กซิโกจาก การระเบิดของแท่นขุดน้ำมันบริษัท ปิโตรเลียมหรือ บี พี มีการรั่วไหลของน้ำมันในคราวนั้นก็เป็นหายนะ ภัยครับคราบน้ำมันที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาแรกเริ่มทีก็เตรียมเตรียมการกำลาบกำจัดคราบด้วยน้ำมันเผาน้ำมันกลางทะเลที่ไหลออกมาพันบาร์เรล ต่อวันหากลงมือจัดการจริงน้ำมันที่รั่วไหลเพิ่มเป็น ห้าพัน บาร์เรลต่อวันมากกว่าที่คาดไว้ถึงห้าเท่าวิธีการทำก็เผาก็ไม่สำเร็จเพราะสกัดกั้นคราบน้ำมันไม่อยู่จึงหันกลับมาหาวิธีง่ายที่สุดคือจ้างคนมาทำความสะอาดคราบน้ำมันโดยค่าจ้างชั่วโมงละ สิบถึงสิบแปด ดอลลาร์สหรัฐเพื่อรอการสร้างโดมลงเป็นครอบขุด เจาะเพื่อยุติการรั่วไหลของน้ำมันชั่วคราวซึ่งระยะการแก้ปัญหาตามแนวทางนี้ก็ไม่ไม่น้อยกว่าสามเดือนหรือประมาณเดือนสิงหาแต่ปัญหายังไม่จบจากการที่สภาพดินฟ้าอากาศไม่เอื้ออำนวยเป็นอุปสรรค อีกประการที่เข้ามาแทรกอันมีเหตุมาจากพายุเฮอริเคนอเล็กซ์ก่อตัวขึ้นบริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติกซึ่งซัดขึ้นฝั่งติดกับช่องแคบยูทากันของเม็กซิโกทำให้เกิดคลื่นสูงและลมแรงซัดคราบน้ำมันที่รั่วไหลเข้าฝั่งรัฐมิสซิสซิปปีเป็นตัวซ้ำเติมสถานการณ์ให้วิกฤตมากขึ้นเนื่องจากคราบน้ำมันที่ถึงชายฝั่งกำจัดยากมากในทะเลจึงส่งผลให้ จึงส่งผล ให้สัตว์ต่างๆมันมีผลกระทบ ต่อสิ่งแวดล้อมร้ายแรงยิ่งกว่า ต่อสัตว์ปีกสัตว์น้ำโดยเฉพาะนกกระทุงเต่าทะเลและปลาพากันติดคราบน้ำมันตายเป็นจำนวนมากอีกทั้งคราบน้ำมันก็จะกระจายตัวเป็นอณูเล็กๆและเกิดเป็นพิษไม่เพียงเท่านั้นยังทำลายสิ่งแวดล้อมของชายหาดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกเจ็ดแห่งเนื่องจากไม่สามารถทำความสะอาดคราบน้ำมันได้หมดสิ้นในเวลาอันรวดเร็วผมว่ามนุษย์น่าจะเป็นเผ่าพันธุ์เดียวที่รู้สึกซ้ำรู้สึกช้าที่สุดรับรู้ช้าที่สุดแกล้งไม่รับรู้หรือเฉยเมินเฉยทั้งที่ผู้เสียชีวิตจากแผ่นดินไหวเฮติแล้วก็ชิลี ไล่มาสั่นไหว ใกล้ไทยอีกนิดนึงก็ ที่ไต้หวันสองสาม สองสามและ สองสามหนและทางตอนใต้ของเม็กซิโก หกจุดห้า ริกเตอร์ถือว่าน่า น่าตกใจนะ เพราะว่าเป็นช่วงรอยต่อของแผ่นดิน แล้วย้อนกลับมาแผ่นดินไหวที่ ชิงไห่เขตติดต่อจีนทิเบตมีผู้เสียชีวิตพันกว่าคนบาดเจ็บอีกนับหมื่นและมีอีกหลายแห่งที่สั่นไหวตามที่แต่ที่สำคัญก็คือเราไม่ควรเสียผู้คน จากเหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้เราไม่ควรสูญเสียชีวิตคนจากภัยธรรมชาติที่รุนแรงเรื่อยขึ้นเรื่อยๆภูเขาไฟทำไมต้องระเบิด สัญญาณเตือนของโลกอีกประการหนึ่งที่เป็นข่าวดังไปทั่วโลกก็คือการปะทุของภูเขาไฟใต้ธารน้ำแข็งขนาดใหญ่อันดับห้าของไอซ์แลนด์ที่มีชื่อว่า เอยาฟยาลาเยลูเยคู ซึ่งอยู่ทางตะวันออก เฉียงใต้ของประเทศไอซ์แลนด์เมื่อกลางเดือนเมษายน คศสองศูนย์หนึ่งศูนย์ หรือ สองห้าห้าสาม เกิดเถ้าภูเขาไฟพวยพุ่งผ่านธารน้ำแข็งทำให้เถ้าเถ้าถ่านกลายเป็นประจุเหมือนเหมือนเหมือนเข็ม เล็กๆพุ่งขึ้นไปในอากาศสูงถึงหกกิโลเมตรปกคลุมท้องฟ้าในระดับเดียวของเพดาน เพดานบินฝุ่นเถ้า ภูเขาไฟเข้าบดบังทัศนีทัศนวิสัยการบินส่งผลกระทบต่อการ โดยสารทางอากาศของชาวยุโรปหลายหมื่นคนเนื่องจากบินเที่ยวบินภายในประเทศทั้งหมดถูกยกเลิกและเป็นที่เป็นที่วิตกของสายการบินทั่วโลกสำหรับภูเขาไฟใต้ธารน้ำแข็งแห่งนี้มีเนื้อที่ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบตารางกิโลเมตรปะทุเป็นครั้งแรกในรอบหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดปีหากมองมองลึกลงไปใต้ดินใต้โลกไม่ได้เป็นหินแข็งที่อัดกันแน่นเป็นทรงกลมแป้นแต่ว่าเปลือกโลกวางอยู่ บนของเหลวเป็นหินหนืดที่มีความร้อนระอุและมีแรงดันอยู่ภายใต้เปลือกโลกที่เรียกว่าแมกมาหินที่หลอมละลายเหล่านี้มีความร้อนสะสมมากอยู่แล้วแล้วก็มีแรงดันแรงกดดันอย่างมหาศาลบวกกับความร้อนที่เพิ่มขึ้นทั้งภายในโลกเองจากความร้อนภายนอกภายนอกถ้าจะมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไฮโดรเจนเข้าไปผสมมากเมื่อโลกเกิดความเครียด ก็ปลดปล่อยพลังงานภายใต้พื้นโลกโดยการระเบิดขึ้นอย่างรุนแรงส่งผลให้หินหนืดไหลออกมาตามรอยปริแตกของเปลือกโลก พ่นออกมาจากปล่องภูเขาไฟ ที่เรียกว่าลาวา ซึ่งเคลื่อนที่ได้รวดเร็วถึงห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงทีเดียวผู้คนที่อาศัยอยู่ เชิงภูเขาไฟที่หนีไม่ทันก็ไม่ไม่พ้นโศกนาฏกรรมและความสูญเสียหลังจากภูเขาไฟระเบิดก็มีแรงสั่นสะเทือนสูงส่งให้เกิดแผ่นดินไหวตามมา ที่เป็นได้ทั้งแผ่นดินไหวจริงและแผ่นดินไหวเตือนทำให้เกิดฝุ่นภูเขาไฟและเถ้าถ่านระบุระเบิดฟุ้งสู่บรรยากาศในบริเวณรอบภูเขาไฟหากถูกแรงลมก็สามารถพัดพาไปได้ไกลหลายพันกิโลตัวอย่างที่ชัดเห็นชัดก็คือภูเขาไฟพีนาตูโบ ที่เกาะ เกาะลูซอนของฟิลิปปินส์เกิดระเบิดขึ้นมีแรงดันส่งฝุ่นเถ้าภูเขาไฟปลิวไปไกลแถมยังมาตกในประเทศไทยบริเวณจังหวัดสงขลานราธิวาสและปัตตานีซะด้วย ฝุ่นเถ้าภูเขาไฟเหล่านี้ส่งผลให้เกิดผลภาวะทางอากาศกระทบต่อแหล่งน้ำกินน้ำใช้ที่สำคัญหากฟุ้งขึ้นไปถึงบรรยากาศชั้นสตราโตสเฟียร์ต้องใช้เวลาหลายปีทีเดียวฝุ่นเหล่านี้มันจะตกมาถึงพื้นโลกได้หมดถ้าฝุ่นเถ้ากองเหล่านั้นไปไปกองอยู่รอบภูเขาไฟแล้วก็เกิดมีฝนตกซ้ำก็ทำให้เกิดน้ำท่วมโคลนถล่มตามมาได้อีกภูเขาไฟไม่เพียง มีแต่บนบก ใต้ท้องมหาสมุทรมันก็มีภูเขาไฟใต้น้ำด้วยเช่นกันแล้วหากเกิดภูเขาไฟใต้น้ำเลยสิ่งตามมาก็เกิดขึ้นก็เป็นสึนามิถาโถมเข้ามาหาแล้วมันก็จะมีความสูงมากขึ้น มากกว่าตึกสามชั้นขึ้นไปและมีความรุนแรงขนาดว่ากวาดคนและสิ่งของจมไปในทะเลทันที ที่สำคัญการระเบิดของภูเขาไฟแต่ละครั้งมันไม่ว่าจะอยู่บนบกหรือใต้ทะเล มันก็ทำลาย ชีวิตผู้คน นับหนึ่งนับแสนซึ่งปรากฏขึ้นเมื่อตั้งแต่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ปีก่อน ส่วนการบันทึกเพิ่งมีปีพศปีคศเจ็ดสิบเก้า หรือพศหกสองสอง ภูเขาไฟวิสุเวียสในประเทศ อิตาลีเกิดปะทุขึ้นคร่าวๆฆ่าชีวิตผู้คนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คน แล้วก็ฝังปอมเปอีไปทั้งเมือง จากนั้นก็มีบันทึกต่อเนื่องเรื่อยๆ ภูเขาไฟบางลูกก็ยังระเบิดพร้อมกับมีแผ่นดินไหวตามมาทัน ตามมาทันทีส่งผลให้มีคนเสียชีวิต หนึ่งแสน คนนั้นที่เคยเกิดขึ้นในคศหนึ่งเก้าสองแปด คศหนึ่งเก้าห้าศูนย์ และคศหนึ่งเก้าเจ็ดหก จากข้อมูลดังกล่าวก็พบว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของภูเขาไฟที่เกิดระเบิด มักอยู่ในประเทศเขตร้อนได้แก่อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ ปาปัวนิวกินี เกาะในหมู่เกาะอินดีสตะวันตก และกัวเตมาลา โคลัมเบีย แคเมรูน เป็นต้น โดยก็มีข้อสังเกตว่าประเทศเหล่านี้ล้วนเป็นประเทศกำลังพัฒนาขาดการสื่อสารและการเตือนภัยที่ดี เส้นทางอำนวยความไม่เส้นทางคมนาคมไม่สะดวกทำให้มีสถิติการเสียชีวิตของผู้คนจำนวนมาก ปัจจุบัน ปัจจุบัน ยังมีภูเขาไฟที่คุกรุ่นอยู่ ปัจจุบันนี้ก็ อันนี้มันหนังสือเล่มนี้มัน สองพันสิบสอง นะคะ ปัจจุบันมีภูเขาไฟที่คุกรุ่นอยู่มีพลัง แปดร้อยห้าสิบ ลูก จากจำนวนนี้ประมาณ หกร้อยสามสิบเจ็ด ลูก ก็เป็นภูเขาไฟที่มีพลังและอยู่ในบริเวณที่เรียกว่าวงแหวนไฟหรือว่า Ring of Fire สำหรับประเทศไทย นับว่าโชคดีเนื่องจากภูเขาไฟที่พบในไฟใน ในเอ่อที่ภูเขาไฟ ดับสนิทแล้วที่อยู่ในประเทศไทยแล้วก็เป็น สิ้นพลังมาหมดแล้ว อย่างเช่นภูหลวงจังหวัดสุโขทัยภูเขาไฟดอยผาคอกจำ จำป่าแดด และก็ปล่องภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟูจังหวัดลำปางสู่พระอังคาร สู่ภูพระอังคารภูเขาไฟหินหลุมภูเขาไฟกระดงภูเขาไฟใบบัตรภูเขาไฟ คอก และ เขาพนมรุ้งเป็นที่ตั้งของปราสาทหินพนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์แล้วก็เขาพนมสาสวายจังหวัดสุรินทร์เป็นต้นโดยภูเขาไฟลูกสุดท้ายของไทยสิ้นฤทธิ์ดับสนิทเมื่อปี เจ็ดแสน ปีก่อนแต่กระนั้นก็อย่าประมาทเพราะรอบบริเวณประเทศเพื่อนบ้านก็ยังมีความเสี่ยงอาจจะมีผลกระทบกับไทยได้อย่างเช่นดร.สมิทธ ธรรมสโรจน์ประธานมูลนิธิเตือนภัยแห่งชาติขณะนั้นได้ให้ความรู้ในงานเสวนาจัดขึ้นโดยรายการสารคดีระดับโลก National Geographic Channel เมื่อปี สองพันเจ็ด พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบ ว่า แม้ภูเขาไฟเป็นภัยพิบัติที่ไกลจากตัวเนื่องจากภูเขาไฟในเมืองไทยจำนวนมากเป็นภูเขาไฟที่ ล้วน ดับสนิทแล้วทั้งสิ้นแต่อาจจะมีภัย มีพิษสงหลงเหลือให้ให้หวาดกลัวหวั่นไหวกันบ้างก็เป็นเพียงเขย่าให้สั่นสะเทือน หรือเกิดแผ่นดินไหวเล็กๆเท่านั้นแต่ประเทศเพื่อนบ้านรายล้อมเราก็ยังมีภูเขาไฟพร้อมปะทุขึ้นมานะแล้วก็สามารถสร้างความเสียหายให้กับเราด้วยเช่นกันโดยเฉพาะคลื่นสึนามิซึ่งมีผลกระทบกับประเทศไทยใกล้เคียงที่สุดเคยเกิดประเทศไทยมาแล้วเมื่อ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันสี่ หรือ สองห้าสี่เจ็ด เก้าจุดสาม ริกเตอร์ ที่เกาะสุมาตรา พบว่าภูเขาไฟใต้น้ำเกิดขึ้นเวลาไม่ต่ำกว่าร้อยจุดและจุดอยู่รอบประเทศไทยประมาณห้าสิบจุดอยู่บริเวณ มหาสมุทรแปซิฟิกในประเทศฟิลิปปินส์ สี่สิบห้า จุดโดยจุดที่น่ากลัวที่สุดคือบริเวณหมู่เกาะนิโคบาร์มหาสมุทรอินเดียซึ่งห่างจากประเทศไทยประมาณสองร้อยไมล์ทะเลซึ่งก็มีภูเขาไฟเรียกว่าโพโรคลาสสิกคลาสติก หากระเบิดอีกครั้งก็มันก็ส่งผลประเทศไทยทำให้เกิดแผ่นดินไหวแล้วก็คลื่นสึนามิได้อีกทั้งยังส่งผลกระทบด้านมลพิษอากาศให้กับจังหวัดทางภาคใต้ของเราได้อีกด้วย สำหรับไพโรคลาสติก คลาสติกคือเศษของหินหนักและดินที่ร้อนระอุพุ่งออกมาจากปล่องปากปล่องภูเขาไฟพร้อมกับการขยายตัวเป็นบริเวณกว้างกับฝุ่นขี้เถ้าควันพิษอันประกอบไปด้วยกรดและแก๊สหนัก อันนี้ ผังเมือง เขาบอกว่าพร้อมกับการขยายตัวบริเวณกว้างของฝุ่นขี้เถ้าควันพิษประกอบด้วยกรดและแก๊สหนักมีฤทธิ์กัดกร่อนอย่างแรงและไพโรคลาสติกนี่เองอ่ะที่ผังที่ฝังเมืองปอมเปอีแห่งอาณาจักรโรมันไว้ทั้งเมืองฆ่าชีวิตผู้คนประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน คนแล้วก็ภูเขาไฟที่หมู่เกาะ นิโคบาร์ก็เช่นกันลองคิดดูถ้าภูเขาไฟดังกล่าวระเบิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นตามมาอีกนอกจากภูเขาไฟที่ระเบิดในอนาคตแล้วก็เกิดขึ้นสึนามิมาถึงประเทศไทยที่น่าห่วงและภูเขาไฟฟินาตูโบตูโบในหมู่เกาะฟิลิปปินส์ภูเขาไฟฟินาตูโบนี่เคยระเบิดหลายครั้งในอดีตก็มีวัฏจักรการระเบิดทุกห้า สามสิบถึงห้าสิบ ปีแล้วก็มีภูเขาไฟที่น่าห่วงที่สุดอีกแห่งก็ ภูเขาไฟบาเรนไอซ์แลนด์ในทะเลอันดามันซึ่งนายวรวุฒิตันติวณิชผู้เชี่ยวชาญทางเฉพาะด้านที่ปรึกษา การบริหารจัดการทรัพยากรภูเขาไฟของไทยก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมจากดรสโรจน์ดรสมิทธรรมสโรจน์ ว่ามันก็มีเสี่ยงมีการเสี่ยงต่อการเกิดปะทุได้อีก แล้วก็ยังมีข้อมูลอื่นๆที่ทางวิชาการยืนยันการระเบิดของภูเขาไฟอีกมากมายโดยเฉพาะปี สองพันเก้า สองห้าห้าสอง คณะผู้เชี่ยวชาญทางวิทยาศาสตร์นานาชาติอย่าง นายยูซุฟ สุรัตมาน ดิจาจา ดิฮัจจาผู้เชี่ยวชาญการสำรวจทางธรณีวิทยา ธรณีวิทยาทางทะเลก็ประเมินว่า แล้วก็ใช้จากเทคโนโลยีก็ให้สัมภาษณ์ว่าค้นพบภูเขาไฟขนาดใหญ่ใต้มหาสมุทร ซึ่งมันก็ ใต้มาอันเนี้ยได้ค้นพบภูเขาไฟขนาดใหญ่ใต้มหาสมุทรอินเดียโดยบังเอิญระหว่างการสำรวจเพื่อค้นหาการเกิดคลื่นยักษ์สึนามิก็ค้นพบว่าเป็นภูเขาไฟใต้น้ำมีความสูง หนึ่งหมื่นห้าพัน ฟุต ส่วนฐานกินพื้นที่ระยะทาง ห้าสิบ กิโลเมตรลึกจากผิวน้ำ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เมตรอยู่ห่างไปทางทิศตะวันตกของเกาะสุมาตราประมาณ สามร้อยสามสิบ กิโลเมตรยังไม่ระบุแน่ชัดว่าภายภายในภูเขาไฟมีการเคลื่อนตัวเคลื่อนไหวหรือไม่แต่ถ้ามีการปะทุก็เป็นอันตรายอย่างยิ่ง ด้านวารสาร Science ซึ่งเป็นวารสารด้านวิทยาศาสตร์ของอเมริกาก็รายงานไว้ว่าเมื่อต้นเดือนพฤษภาคม สองพันสิบ ศาสตราจารย์พลวิกนอลแห่งคณะโบราณคดีชีวศาสตร์มหาวิทยาลัยลีด ซึ่งเป็นผู้นำทีมนักวิจัยเปิดเผย การค้นพบการเกิดภูเขาไฟครั้งใหญ่ของ ภูเขาไฟอี้เหมยในมณฑลเสฉวนทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศจีนเมื่อ สองร้อยหกสิบ ล้านปีก่อนก็ปล่อยลาวาออกมาถึงครึ่งล้านลูกบาศก์กิโลทำให้สัตว์น้ำสูญพันธุ์ไปอย่างฉับพลันซากฟอสซิลทำการ ที่ทำการศึกษาบ่งบอกหลักฐานอย่างชัดเจนว่าลาวาที่ปล่อยออกมาจำนวนมหาศาลมีปริมาณมากพอที่จะครอบคลุมพื้นที่ใหญ่ แคว้นเวลส์ในอังกฤษได้ถึงห้าเท่าการที่ลาวาไหลอย่างรวดเร็วปะทะกับน้ำทะเลทำให้เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงส่งผลให้น้ำทะเลเดือดจัดทำให้สัตว์สูญพันธุ์ไปกว่า เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นั้นการระเบิดดังกล่าวก็ได้เกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ปริมาณมากลอยขึ้นสู่อากาศ ซึ่งเป็นชั้นบรรยากาศสูงสุด ขณะเดียวกันไอน้ำจากได้ก็จากทะเลก็ได้กระจายไปทั่วโลกทำให้โลกเย็นทำให้โลกเกิดกรดจำนวนมาก ตกใส่ต้นไม้และสัตว์ยุคดึกดำบรรพ์ทั้งหลายทำลายสัตว์บกไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการระเบิดครั้งใหญ่อย่างที่มนุษย์ไม่เคยพบมาก่อน และก็เกิดขึ้นก่อนไดโนเสาร์ครองโลกในขณะที่ผืนแผ่นดินโลกยังเป็นทวีปใหญ่อย่างเดียวที่เรียกว่ามหาทวีปแพนเจียหรือมหาทวีปพันเจียอยู่ในช่วงมหายุคพาลีโอโซอิกและมหายุคมิโซโซอิกเมื่อ สองร้อยห้าสิบ ล้านปีก่อนก่อนที่จะแยกตัวออกไปเป็นทวีปต่างๆอย่างในปัจจุบัน หากถามว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นอีกไหม มนุษย์ก็คงต้อง ถามตนเองด้วยเช่นกันว่าแม้ว่าการพุ่งของลาวาแต่ละครั้งถือเป็นการถ่ายเทพลังงานของภูเขาไฟที่อัดแน่นด้วยความกดดันจากสภาพภายในของโลกจากพลังงานและรังสี จากดาวเคราะห์นอกโลกรวมถึงพลังงานสุริยะแต่น้ำมือมนุษย์ก็มีส่วนอย่างหนึ่งที่ทำให้ภายในโลกระอุมากขึ้นหากเป็นเช่นนี้ต่อไปจะเหลือเวลาให้มนุษย์อยู่บนโลกได้อีกนานเท่าไหร่ อ่ะพรุ่งนี้มาอ่านต่อนะคะ